ครับเป้าหมายเรากำลังจะขึ้นไปอ่ะตามไปน้ำกัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันก็เดี๋ยวนี้มันก็ปรับปรุงสายพานปี2 ปีไอ้นี่ได้หมด
เดี๋ยวผมนั่งนะผมเปิดเบียร์แล้วนะ
ไม่ต้องเปิดกระเป๋าแล้ว
นี่ข้างใน
มุดเข้ามาได้ออกไงวะเนี่ย น้ำกินแรง
เขาหลอกไม่เขาหลอกพี่ถือมาใช่ไหมเนี่ย ถือน้ำกินข้างบนกันถือน้ำกินข้างบนกันที่ไหนได้ล่ะ
ใช่เหมือนน้ำเปล่า
ไม่เป็นไรพี่ผมมีเบียร์
เดี๋ยวเขาไปเขาก็เลยเขาไม่รู้ว่าอยู่นี่ไง
เออ
เราก็บอก
เขาเดินตามมา
ไม่เดี๋ยวเราก็บอกว่า
พี่เลยพี่
โพไซเดนถนนคนเดินโพไซทะเลหมอกน่าไปอยู่ที่ภูด่านทอง วิวธรรมชาติ มีหลายมุมมองของฝากพี่น้องมาชมที่สวนฮักแพงพ่อปู่สาวังแม่เกศแก้วนาคี
อากาศดีครับฝนตก
ของดีที่ธรรมชาติจัดให้ ต้นจามจุรียักษ์ปากบ้องนั่นไง ล่องเรือสุขใจ3,000โบกพาฉัน
นี่ครับ ที่ที่ผมนอนเมื่อคืน ฝนตก
ชมลานหินสี
ไม่เปียก
หาดหินร้อยไร่ครั้งหนึ่งต้องไปตรงกุ้งตักปลา วิถีริมโค้งสืบทอดนานมาล้วนมีคุณค่าภาพเขียนสี หลายพัน
ไม่ใช่ปลาโลมาอันนี้เป็นมองสูงมองต่ำเหมือนเกล็ดไหม มองพื้น นะ
อำเภอโพไซ
สวย
มีหนึ่งเทศบาลกับอีก6ตำบล
ตัวเนี้ยมองไปไกลอ่ะ
คือ ตำบลโพไซ ตำบลม่วงใหญ่ ตำบลสารพี ตำบลสองคอน ตำบลเล่างาม ตำบลสำโรง
เที่ยวใหม่ของอะไรนะ
และ เทศบาลตำบลโพไซมีแต่แนวงามๆมีแต่แนวดี
ครับ ภูด่านทองอำเภอโพไซครับ
อำเภอโพไซ
ครับผม
จังหวัดอุบลราชธานีนี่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  ก็จะสวยนะเนี่ยพี่อยากได้เนี่ย แต่เดี๋ยวพี่จะเดินมาทางนี้พี่เดิน พาถ่ายวิดีโอ
มวนเด โอ้ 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 โอ้โอ้ละนอ
ไว้พี่ เจ้าแข็งแรงมาก
มามวนแท่นอมามวนแท่นอมามวนแท่นอโพไซบาน เฮา
เอามือมา เอาอันนี้กล้องหน่อยใช่ไหม
ท่องเที่ยวสายบุญโพไซเชิญมา วัดภูป้อมนั่นนาพระใหญ่วัดศรีบุญเรืองหลวงพ่อโสธรวัดสามแยกคู่เมือง พระใหญ่องค์ขาวลือเรื่อง
โยคะ ตัวเราไม่อ่อน
นาคานาคีท่องเที่ยวสายมู
เพิ่งรู้ว่าเป็นครูสอนโยคะนะครับ ดูดูดูโอ้โห
เล่นฝึกอย่างเดียว
ครับ 60 กว่าแล้วนะครับนี่64โอ้โห
วาย นมัสเตค่ะ
เหมือน
นมัสเต
โอ้ ได้เลย
โอเคขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ที่จะยืน balance เป็นลูกบอล
ได้เลย
นี่ครับ ผู้นำทริป คุณสมปอง เป็นทั้งพ่อครัว เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เดี๋ยวไปติดตามในภูด่านทองนะ
ครับ
เป็นเพจของพี่เขา
โอ้ตายแล้วเขามันหมดไปแล้วเพลงอ่ะเมื่อวานนะคุณนา
เมื่อคืนนี้ทั้งคืนนะครับนี่ศิลปินนะครับนี่มาทุกค่าย
อำเภอโพไซเสาเฉลียงสูงสง่า
ผมแค่เป็นลูกคู่ครับ
หน้าผาสูงชัน
ร้องได้ทุกเพลงแต่ไม่จบสักเพลง
ชื่นตาชายโขง อุทยานธรณีผาชัน3,000หรืออุทยานธรณีอุบลราชธานี แหล่งธรณีวิทยาตามลุ่มแม่น้ำโขงที่สำคัญ 4 อำเภอ มีอำเภอสิรินธรอำเภอโขงเจียม อำเภอศรีเมืองใหม่ และอำเภอโพไซบ้านเฮา
โอ้โห
มีแต่แนวงามๆมีแต่แนวดีๆ เอ้ามวน
นี่ก็อีกหนึ่งศิลปิน ทั้งคืนใช่ไหม
เจเดินลงไปอีก3 ก้าวพอดีเลย กลัวไปด้วยพี่ ถ่ายอะไรก็กลัวไปจริงกลัวความสูง
แต่สวยนะ
ใช่
มุมนี้แจ่มมาก
คือแบบมัน โอ้ถ้าดูดิมันรอบโอ้โหเกิน มันอธิบายไม่ถูกเลยแบบเนี้ย ที่ผมยังไม่สังเกตผมเดินมาเลยแก
ครับ
โอ้เห็นโอ้ ภาพในกล้องจะเป็นยังไง
ถอยหลังอีกนิดครับ
พี่แกล้งผมปะเนี่ย แกล้งผมปะเนี่ยถอยหลังอีกนิดเนี่ยเกินไปแล้วนะ
นี่คือบรรยากาศสุดฟินยามเช้า โอ้โห สุดยอดมาก ขอบคุณคุณสมปองครับ นี่
สวยครับสวย
ครับผม
บรรยากาศ ดีมาก เดี๋ยวต้องมาหน้าหนาวอีกมาดูดอกไม้
ครับ ช่วงปลายฝนครับปลายฝน
ช่วงพฤศจิกา
พฤศจิกานี่สวยเลย
ช่วงไหนดอกไม้เยอะ
พฤศจิกาครับ
ดอกไม้มันจะเอาเหลืองสีม่วงสีอะไร
ใช่ใช่ใช่ เองกับมือ โอ้โหสุดยอดขอบคุณครับ โอ้โห ปาท่องโก๋ลอยฟ้า นี่ครับ ปาท่องโก๋ลอยฟ้า เห็นไหม
ไม่ได้แบบติดกัน
มุมสวยอีกมุมที่ไม่ค่อยมีคน ได้ขึ้นมาเป็นนายแบบตอนนี้นายแบบเรามาแล้ว
พี่ต้นครับถ้าเกิดผมยืนกล้องเก็บผมได้ไหม
ได้อยู่
โอ้ยกลัวว่ะสูง
เดี๋ยวนะค้างไว้นะ เดี๋ยวจะกดให้ ใกล้กว่านี้อีก
โอ้อยากได้ใกล้ๆสักหน่อย ผมอยากนั่งนะพี่ต๊อด
นั่งได้นั่งได้
โดนชั้นสูงครับจริงๆพี่ต๊อดกดปิดคลิปให้ผมหน่อยครับ <coughs> โอ้ยพี่ต๊อด สรรหาแล้วผมลงยังไงก่อนเนี่ย
เป็นไงลุงเขาท่าอยู่เหรอ รถไถการเกษตร เราก็มาใช้ประโยชน์นะครับ นี่ครับเอาขนของสัมภาระนะครับที่มันหนัก เท่ากับขนไปแบบนี้ โดยใส่รถไถนะครับ ว้าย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  ต้องนั่งต้องนั่งยืนไม่ได้ โอ้มันโยกปะนี่ตัวสันนี่
มันบ่มีโชเกอร์นั่นนี่
เออ เป็นกิจกรรมการมีส่วนร่วมนะครับ ของชุมชน นี่ลุงเสถียรครับ
บ่าวอันมานำอ้าย เรียกนำอ้ายบ่าวอัน
บ่าวอัน ใครอยากจะนั่งซาเล้ง เราก็บริการให้นั่งซาเล้งได้นะครับ นี่ครับ เราเดินทางมาจากนี่ครับ ภูด่านทอง ตอนนี้เดินทางมาถึงสวนเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะเอากระเป๋าเอาอะไรลงนะครับ นี่ โชเฟอร์ ถึงที่ เอาลงบาดนี้ โอ้ย โฟล์คลิฟต์แบบสำบายเลย <laughs> สุดยอด ครับ สถานที่รองรับนักท่องเที่ยว บ้านสวนฮักแพง ยินดีต้อนรับทุกๆ ทริปนะครับ ที่เดินทางมาที่นี่